วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของซูเราจะมาทำเค้กให้น้องกัน
ซู
ไม่ใช่
วันเกิดซู
เรา
แล้วเปามาทำอะไรเนี่ย
เปามา
โอ้
ป่วน
ซู
ของเปาของ
ซูกี่ขวบแล้ว
ซู3แล้วของซู แล้วก็ใส่อาหารเอ๊ะ
แต่มีตัวแบบว่า ต้องจะกินนะกู
ซูอยู่นู่นเจ้าของวันเกิดอยู่นู่น โอ้ ของซูหล่นไปในกรงเปาอ่ะ รอก่อนนะอันนี้
ใส่ไปด้วยอย่าลืม
ต้องไง ต้องให้ย่าแทงเขาไหม ต้องเอาย่า
เอาแอปเปิลโรย
เอาไปเทียนไปเทียน
ว้า ก็เลยเป็นเทียนได้บ้าง
เทียน
หักครึ่งหัก
ให้ทางเปาบิงซูเลยไหม
หักสองตัว
อันเปาใช่ไหม เปาให้กินไม้
ขึ้นได้ไหม ไม่น่าจะได้แข็งขนาดนั้น
อืม อ่ะ3 อัน3 ขวบใช่ไหม3 ขวบไป3 คน
รวยเลย
เอาแอปเปิลโรย ขึ้นไปหมดแล้ว
ของเปาเปาคนหนู
ตัวนี้อะไรคะ
เมื่อกี้มันก็จะกินโยกูร์ตอะ เปล่าอะ
ก็ตอนนี้มาเลย
แต่ เอา3 เม็ดพอ เอาให้เปา3 เม็ดดู
อันนี้1 2 3สู้3ตัวอีก
โรยให้เปา
ได้เวลาลิ้มรสความอร่อยแล้วจ้า เค้กวันเกิดพี่กูตั้งใจทำสุดฝีมือเลย ส่วนแขกรับเชิญวันเกิดน้องอั่งเปาก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ นี่ค่ะของวันเกิด3 ปีของน้องบิงซู พี่กูจัดยาให้จุกๆเลยนะ ต่อด้วยขนมกระต่ายค่ะ ปิดท้ายด้วยขี้เลื่อยอัดเม็ด สุขสันต์วันเกิด3 ขวบนะจ๊ะน้องบิงซู